รวมเทคนิคสร้างรายได้จากเพลง เอ ไอ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ คลิปนี้ยาวถึง สาม นาทีเลย ใครยังไม่ว่างดูกดใจกด bookmark ไว้ดูทีหลังได้ครับ ให้ดูก่อนนะ อันนี้เป็นช่องลงเพลงของ แอดป๊อก นะครับ เป็นช่องใหม่เนาะ จะเป็นเพลง เอ ไอ ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งช่องนี้ใช้เวลาประมาณ สาม สัปดาห์เนี่ย ผู้ติดตามเพิ่มมาประมาณ แปดร้อย คนครับ เกือบจะสร้างรายได้ได้แล้ว ซึ่งรายได้จากแอปแดงเนี่ยมันจะมาจากค่าโฆษณาครับ ที่มันชอบเด้งขึ้นมาให้เราเนี่ยรำคาญใจเนี่ยแหละ แต่ว่าข้อดีของช่องเพลงเนี่ยคือคนไม่ค่อยกดข้ามโฆษณากันครับ ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยคือการทำเพลงยาวแบบนี้ครับ คนส่วนมากเนี่ยเขาไม่ค่อยกดข้ามกันหรอก เอ ไอ ตัวแรกที่ แอดป๊อก ใช้เนี่ยคือ ChatGpt ครับ เราจะกำหนดบทบาทให้เขาจำลองตัวเองเป็นนักแต่งเพลงครับ เนื้อเพลงจะเกี่ยวกับความรักเหงาปนเศร้า พยายามใช้คำง่ายๆสื่อสารให้เข้าใจ พยายามศึกษาสไตล์เพลงไวรัลจาก TikTok สม่ำเสมอ ท่อนคอรัสเน้นใช้คำติดหู เตรียมคำอธิบายไว้ใส่บนแอปแดง แล้วก็สร้างแท็ก เอส อี โอ นะครับสำหรับใส่บนแอปแดง แอดป๊อกจะกำหนดชื่อเพลงว่าไม่เคยสมหวังกด Enter ไป แล้วก็ตัว ChatGpt เนี่ยเขาจะจำลองนะครับ จะสร้างตัวเนื้อเพลงแบบนี้ขึ้นมา ให้เรา Copy ตัวเนื้อทั้งหมดนะครับ Copy เก็บไว้เพื่อมาใช้กับ เอ ไอ ตัวที่สองครับ คือ Suno เอ ไอ นั่นเอง เราก็เอาเนื้อเพลงเนี่ยมาวางได้เลย อันนี้เป็นสไตล์เพลงที่ผมใช้นะครับ จะประมาณนี้ ทำการใส่ชื่อเพลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการกด Create ได้เลย ตัว เอ ไอ เนี่ยจะเจนมาให้เราทั้งหมด สอง เพลงนะครับ ด้านล่างสุด อ่ะ ลองมาฟังกันสักนิดนึงครับ
เห็นเขารักกันในวันฟ้าใส แค่ยืนมองไปก็ยังเดียวดาย
ถัดมาตัวที่สามเป็น เอ ไอ midjourney ที่เราคุ้นเคยกันครับ เราจะใช้ตัวนี้ในการ generate เป็นภาพหน้าปกสวยๆกันอีกทีครับ จบด้วยการเอามาตัดต่อใน CapCut นะครับ อันนี้เป็นแอปในการตัดต่อแบบฟรีนะครับ สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ฟรุ้งฟริ้งแบบนี้เลย อ่ะ สุดท้ายก็เอาไปอัปโหลดบนแอปนั่นแหละครับ เพื่อรับค่าโฆษณาจาก Google พวกคำอธิบายอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้เราใช้ เอ ไอ คิดตั้งแต่ตัว ChatGpt เรียบร้อยแล้วนะครับ คือวันหนึ่งเนี่ยทำได้เยอะมากนะ อ่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้นะครับ วันหนึ่งได้ แปด เพลง โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนั้น แปดถึงสิบ เพลงต่อวันเนี่ยไม่ยากเลยครับ ในยุคสมัยของ เอ ไอ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจะผลิตเพลงเยอะๆแบบนี้ทำไม่ได้แน่นอนครับ ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ เอ ไอ สร้างรายได้อีกคอมเมนต์พิมพ์คำถามเอาไว้เยอะๆนะครับ จะมาทยอยตอบให้ครับ และใครที่สนใจอยากจะสร้างรายได้ด้วย เอ ไอ นะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนสร้างรายได้บน YouTube นะครับ ด้วย Suno เอ ไอ แล้วก็คอร์ส เอ ไอ สร้างรายได้โดยนิยายเสียงครับ ใครที่สนใจก็สามารถ inbox ทักเข้ามาได้เลยนะครับ